สวัสดีครับเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้ เราจะมาทำการ ตัดกิ่ง ต้น ช้อนเงินช้อนทอง เพื่อที่ว่าจะเอาไป ปักชำ จะเรียกว่าปักชำก่อนคงไม่ได้ จะตัดกิ่งออกมา เพื่อเอามาแช่น้ำ ล่อรากให้เขามีรากออกมา เพื่อที่จะเอาไปปักชำ ปลูก ต้นใหม่ ขยายพันธุ์ของ ต้นช้อนเงินช้อนทอง เพราะเนื่องจากว่าต้นช้อนเงินช้อนทองเนี่ย ก็เป็น ต้นไม้มงคลความหมายดี เหมาะกับการที่เราจะทำให้เป็นของขวัญวันเกิด กับคนที่เรา รัก หรือ มิตรภาพที่ดี ส่งต่อให้กับ คนที่เรารู้จักต่อไป เพราะอย่างน้อยอันนี้คือเราตั้งใจทำเพื่อให้เขา จะได้มีสิ่งดีๆมีเงินทองไหลมาเทมา ตรงนี้ด้วย การขยายพันธุ์ของเขาก็ไม่ได้ยากอะไรเลยนะสำหรับต้นช้อนเงินช้อนทองก็คือเดี๋ยวเราเลือกตัดกิ่งออกมา สักกิ่งหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราก็จะเอามา แช่น้ำ แล้วก็ทิ้งเอาไว้สักประมาณสองสัปดาห์ เขาก็จะมีรากออกมาพอเขามีรากออกมาเราก็จะเริ่มเอาต้นของเขาเนี่ยไปปักลงดิน ลงกระถาง ก็จะเป็นอันเสร็จสิ้นวิธีการของการขยายพันธุ์ ต้นช้อนเงินช้อนทอง แบบง่ายๆไม่ยากเย็นอะไรเดี๋ยวเรามาตามดูกันนะเพื่อนๆ แต่ว่าแต่ในกระถางนี้ของเราเนี่ย มี ต้นของ น้องมะพร้าวทะเลทรายหล่นลงมา ติดต้นอยู่ด้วยเดี๋ยวเรามาคัดเอาออกมาก่อนดูว่าต้นไหนสามารถเอาไป ขยายใส่ดินใส่กระถางเพิ่มเติมตรงนี้อีกได้หรือเปล่า รากเกือบหลุด เพื่อนเห็นไหม เม็ดของมะพร้าวทะเลทรายเวลาเขาดีดกระเด็นออกมาตกลงมา ไปฝากตัวไว้เขาก็สามารถโตขึ้นมาได้เหมือนกันนะเพื่อนๆ นะ อันนี้เดี๋ยวเราก็จะไปใส่ลงดินขยายเป็นต้นมะพร้าวทะเลทรายได้ด้วยเหมือนกัน โอ้นี่ก็ได้อีกหนึ่งต้น น้องมะพร้าวทะเลทราย เราจะตัดกิ่งไหนดี เวลาจะตัดกิ่งนะเพื่อนๆ ความรู้สึกหนึ่งก็คือมันจะเกิดขึ้นมาคือว่า อุ๊ย ตัดกิ่งนั้นก็เสียดาย ตัดกิ่งนี้ก็เสียดาย ไม่รู้เป็นอะไร ในเมื่อคือตัดไปแล้วเดี๋ยวเขาก็จะไปขยายเป็นต้นใหม่ให้เราเพิ่มขึ้น แต่เวลาตัดของเขาเนี่ย ทำไมมันถึงได้รู้สึกเสียดายเนาะ เป็นกันไหม กิ่งนี้แล้วกันนะเพื่อนๆ ถึงจะเสียดายอยู่ ลักษณะการตัดเราก็คือจะตัดให้เป็นลักษณะเฉียงเฉียงลงไปนะ โอ้ น้ำทะเลทรายอยู่ ลักษณะตัดออกมาก็จะเป็นกิ่งเฉียงๆแบบนี้ วันนี้เราคงต้องรอให้แผลเขาแห้งก่อนเนาะ แล้วเราค่อยมาหาถ้วยใส่น้ำ เดี๋ยวทำให้ดูอีกทีหนึ่งนะเพื่อนๆ สวยเหมือนกันนะเนี่ยกิ่งนี้ ส่วนที่ต้นเขาเราก็รอให้แผลเขาแห้ง พรุ่งนี้เราก็เว้นน้ำให้เขาไปก่อนละกันหนึ่งวัน พรุ่งนี้แผลเขาน่าจะแห้ง ค่ะก็รอลงกระถางนะจ๊ะ อีกสักต้นหนึ่งเนาะ เราจะทำสองต้นเนาะ เผื่อเอาไว้เป็นของขวัญปีใหม่ แล้วถ้าเพื่อนๆ ชอบคลิปนี้ก็กดติดตาม กดไลค์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้เรา แล้วเรามาตามดูน้องๆที่เราทำเพาะขยาย หรือที่เราปลูกมาต่างๆ ให้เขาเติบโตไปด้วยกัน พร้อมกันกับเราเนาะ เอาล่ะ วันนี้มาต่อจากเมื่อวานที่ค้างไว้ หลังจากที่รอให้ต้นช้อนเงินช้อนทองที่เราตักมาแห้งดีซะก่อน วันนี้แห้งดีแล้ว เดี๋ยวเราก็จะมาเตรียมขั้นตอนการ ล่อราก ด้วยการ เอากิ่งเขาแช่ ลงไปใน ถ้วยน้ำ อุปกรณ์นี้ที่เตรียมก็แล้วแต่นะเพื่อนๆ ใครหาอะไรเตรียมมาได้ก็ เตรียมมาไม่ต้องอะไรมากมาย แล้วก็ แผ่นพลาสติกที่เราเดี๋ยวเราจะมาปิด ฝาถ้วยเพื่อไม่ให้อากาศเขาเข้าไป มาก มาเริ่มกันเลยนะ ก่อนอื่นเดี๋ยวเราก็เติมน้ำใส่ถ้วยก่อน ใส่ลงไปก็คือกะประมาณเอาว่าให้ ปลายกิ่งของเขาเนี่ยจุ่มลงไปในน้ำได้ อีกถ้วยหนึ่งก็เหมือนกัน เทไว้ปิ่มๆเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวตอนที่เราแช่กิ่งเขาเอาไว้ แล้วเราแช่เสร็จเนี่ยเราปิด พลาสติกเสร็จแล้วเราก็จะวางทิ้งเขาไว้เลยนะ ไม่ต้องไปยุ่งไม่ต้องไปสนใจอะไรตรงนี้ น่าจะประมาณสัก สามสัปดาห์ ถึงสี่สัปดาห์ รากเขาก็จะออกมา มาลองดูกันนะ เดี๋ยวมาตัดพลาสติกเพื่อปิดฝาถ้วยกันก่อน เรามาดูนะ กลับประมาณให้เขาหุ้มฝาถ้วยได้ สนิทนะ แล้วเราก็เตรียมหนังสติ๊ก หุ้มเขาลงไป ขึงเขาให้ตึง ถ้าใครไม่มีถ้วยจะใช้เป็นขวดน้ำก็ได้นะ ทำลักษณะคล้ายๆกัน ขึงเขาให้ตึงแบบนี้นะ อีกถ้วยหนึ่งก็ทำเหมือนกัน ยาก มัดฝาถ้วย ตึงเรียบร้อยดี จากนั้นเราก็จะลองดูก่อนนะว่าได้ ประมาณขนาดไหน โอเค อนุญาตเด็ดใบเขาอีกหนึ่งใบเนาะ แล้วเอาแต่กิ่งเขานะไม่เอา ใบเขาลงไปแช่นะ จากนั้นเราก็จะทำการกรีดพลาสติกนิดนึงเพื่อที่จะแหย่กิ่ง ลงไปในถ้วยได้ ไม่ต้องกรีดกว้างมากนะเพื่อนๆเพราะเราไม่อยากให้อากาศลงไปในถ้วยมากเท่าไหร่ แค่นี้เป็นอันเรียบร้อย เสร็จแล้วหนึ่งต้น ทำอีกต้น ปักลงไปให้กิ่งโดนน้ำนะ โอเค เรียบร้อย ดูนะว่าให้ปลายกิ่งเขาจุ่มแช่ลงไปอยู่ในน้ำนะเพื่อนๆ เอาละ เป็นอันเสร็จเรียบร้อย หลังจากนั้นเราไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับเขาเลยนะ ทิ้งเขาไว้ประมาณสองถึง อ่า สักสามถึงสี่สัปดาห์ก็ประมาณหนึ่งเดือนเนาะ แล้วเราค่อยมาดูเขาอีกทีหนึ่ง รากเขาน่าจะงอกออกมาเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราไม่ต้องไปยุ่ง ไม่ต้องไปเปิด ไม่ต้องไปอะไรกับเขาเลย นะ วางเขาไว้ในตรงที่ แดดรำไร ไม่ต้องโดนแดด แต่ก็ไม่ถึงกับมืดตึ๊ดตื่นนะจ๊ะ โอเค แล้วเดี๋ยวเราค่อยมา ตามดูกันต่อหลังจากนั้นอีกทีหนึ่งนะเพื่อนๆ ขอบคุณครับ อย่าลืมนะถ้าชอบ หรือมีเรื่องราวอยากมาแชร์แบ่งปันกัน ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ให้เราด้วยนะ เป็นกำลังใจให้กัน สวัสดีครับ